สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกันอีกครับผม คือเก่าคือหลังเหรอพี่น้อง แต่มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นเนี่ยพี่น้องข้าวปุ้นน้ำหยังก็เจ๊
ตีนไก่
ใส่ตีนไก่วะพี่น้อง น้ำปลาบ่ หรือน้ำปลาเนาะแม่นบ่ น้ำปลาบ่แม่นอยู่ที่ น้ำปลาพี่น้อง นี่ล่ะซ้อนบ่มีพี่น้องมีอันนี้อันเดียวเดี๋ยวไปซอกหาในครัวมาขายของพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เตรียมหยังมานำ ได้แต่ถาดกับซ้อนมานำแล้วกับนี่สองทัพพี่ใหญ่อิหยังก็เอิ้น นี่ละ ข้าวปุ้นใส่ตีนไก่ใส่ลูกชิ้นพี่น้องนี่ละกับบักทั่วผักไก่ ข้าวบักแกงก็มี หอมเปรย์กินกับไปนำบ่พี่น้อง มาขายของครับขายนมเบื้องอยู่นี่แหละครับนาแพทย์แผนไทยครับ อยู่กุสุมนี่เยื้องๆครับโรงพยาบาลกุสุม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็คอยอุดหนุน บ่าวชิตกันแล้วกันครับผม มาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันด้วยเฮีย มื้อนี้ก็ มากับพ่อน้องกินแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่กินน้ำ เพิ่นเฮ็ดขนมค่ายากเฮ็ดขนมครับมื้อนี้ มาพี่น้องแซ่บครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องบ่าวชิต เพื่อจะได้มีกำลังใจครับผมเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องนี่เบิ่งมาครับผม แซ่บน้ำกันเอานี่ละบักใหญ่ๆนี่แหละครับใหญ่ๆแหละครับตาเหลือก อาจจะบ่ได้ยินแดงหน่อยแล้วพี่น้อง รถเสียงรถแล่น โอ้สุดยอดอยู่ ฝีมือ บ่ได้ซื้อพี่น้อง ฝีมือของเจมังวันมัน สุดยอดเลยแซ่บ เหมือนกันนะ ขอบคุณโลนึงครับ คือเขา หอมเปรี้ยวนะครับ ใส่บักพริกแดงๆอยู่เนาะ รสชาติดี รสชาติถึงใจ แซ่บ ใส่ปลาแดกครับขาดปลาแดกบ่ได้ ปลาแดกคือเรา แซ่บว่ะ เปิดร้านเด้อเปิดร้านเจ๊ เปิดร้านกับปุ่นเด้อ โอ้เฮีย <laughs> รถไปต้นมาน้ำเบิดที่ใหญ่กัน มีช่วงพักเที่ยงพี่น้อง คน เงียบๆไปหน่อยบ่ายโมง
ไม่ใช่ปลาหมึกบ้าเหรอ
เที่ยงกว่าบ่ายโมง คนเงียบๆแล้วครับ
เอาไหล เอา
โอ้ แค่กับปุ่นโลหนึ่ง ทั้งผักทั้งตีนไก่เข้าไปอีก ทั้งหมักแตงทั้งตีนแล้วมันโลครึ่ง โลครึ่งอยู่ สุดยอดพี่น้อง ยิ้มให้น้ำไอ้ข้าวปุ้นในการเนาะ แซ่บ เปิดร้านได้ นี่แล้ว มันคักแต่ละคำเต็มท้องเลย งานตีนแล้วพี่น้องมันจะตีนยังไง เป็นปลาก็ยากๆเข้าไป
แซ่บบ่ผู้ชายเคีย
สุดยอด ครับ
มันเปื่อยย่างตีนไก่เปื่อยย่าง
เดี๋ยวก็ไปเปื่อยให้ท้องอ่ะ <laughs> บ่ทันอยากเปื่อยดีปานใดพี่น้อง ยังที่นุ่มๆจังหน่อยอยู่
แบบกรุบกรุบ กึดกึด
ไม่เอามาหลายกว่านี้โอ้ใช้เวลาแท้โดนเลยเนี่ย
มันบ่แจ่มปานใดเนาะ หรือว่ามันอันนี้ แสงมัน
แข็งบ่ แข็งหน่อยบ่
ป้าดสอนพี่น้องเอ้ย
ต้อง
พี่แล้วมันยังสนใจเลย แบบเลย แต่ละคำนี่แน่นอนเลยเอายิ้มไปเลยแต่ละคำ
สามคำอิ่ม
พ่อบ่เอาจะถ้วยอีกบ่
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ท้องดิ ท้องอิ่มแล้ว
ยำก็ยำไม่ได้ดู แข็งเหมือนกินไง
โอ้ย
นี่
เห็นซ่อนตักอ่ะ ปากมันจะกว้างซ้ำใดอ่ะนะ
ลูกโดด ลูกโดดใส่กันไปเลย เบิ้งปากงูเหลือมเลย
โอ้ย
นี่ กินอะไรความเพิ่มกันไปเลย มันมีแนวเหลือพี่น้องแนวเหลือก็จะมีแต่กินไก่ละมันหยาบไปไหม ไปหมด นี่พวกผมมันเลี้ยวเนี่ยบ่ ไม่ค่อยหยอเลยน้ำมันอยู่พงที่ตา มันมี เอาแบบบ่ค่อยบอกพี่น้อง บอกไปก็บ่ค่อยได้ยินดอกมื้อนี้เสียงรถมันแห้งดัง กินอย่างเดียวพี่น้องเบิ่งซ้อนรถบ่เป็นตามีเวลาได้เว้าดอก เกี่ยงตับ
เอาก่อนคุยกับเราก็ดูเราก็ตอบเฟซตอบหยัง น้าเม่นว่าส่งตอนนี้ได้บ่อยู่คุยอย่างนั้นก็ว่าเวลาทักหา
สุดยอดคุยกันนั่งกับปุ่นพี่น้องแซ่บแห้ง ในการ คลิปนี้พี่น้องฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม
ฟังผู้เพ่นนั่นล่ะ
อยู่ดีมีแห้งสู่ทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ